ครับน้ำเช้าครับน้ำเช้า
ไอ้กบโผอยู่ไหนกบโผ กบโผไปเติมที่
ลูกเจี๊ยบแต่ตาของมือเลยวิ่งเลยไป
น้ำเช้าน้ำเช้า
โอ้ยวิ่งนี่จริงเลยว่ะ
มีกวนใจ
ได้เดี๋ยวไรรุ่นแปดเด้อ
คุณหลอกดาว คุณจุดกช็อกที่แปด
เออ วิ่งดีนะ
แน่แล้วมึงอย่าบอกไอ้แก่มดไอ้จุ๊บ โอ้ไม่ตั้นเลย
หมวกตูน โอ้
ยงลางยงลาง
แต่ไงดีวะแต่ไงดีได้ยินมันก็แก๊กก็แก๊กเด็กเดียวแวววับเลี้ยวนี่ก็เดิน
ผมเรียกกาตาไม่เหล่า กาตาตมะนะโมพุทธยะติกมะตุปะ
เออนั่นนั่นนั่นเดี๋ยวเริ่มจัดเร็วเริ่มจัดเร็ว
จิกปังอะไรอาจารย์ตีออกไปปาโน่นแล้ว
ไอ้ดู
ให้เบอร์ปามาปานี่เลยตีไปได้ให้เบอร์ ตีไปได้
เดี๋ยวเดี๋ยวหยิบปลาก่อนหยิบปลาก่อน
เอาหยิบปลาก่อนเด้อมาเร็วก้าวเร็ว
มาเลย
ก้าวมาเร็ว
ไอ้จังวิ่งอยู่ไหน
ดีวิ่งอยู่ มาเลยเราก็
จอนจะจุ่ม
เสียดเหรอ
น่าชม
วิ่งดีเบอร์
บัตรไหม
โอ้ย
บัดบัดบัดเลยเออเรก
บัตรวัวไหม
เอาเลย
บัดเลยเบรกเรกบัด
เดี๋ยวยิงเข้าใจดังก็
ไม่จอนจะจุ่ม
ถอดหมวกตีไม่เห็นนะ
เฮ้ยเที่ยวกันบูน
โอ้ขึ้นข้างบนก่อนนะอาจารย์
เหนียวเจียวเหนียวฟอง
โอ้วันนี้ มือตักกิติมศักดิ์ครับ <laughs> ตึงตึงตึง
ชวนมาตักโดยเฉพาะ
หนุ่ย
นอนกำลังบ่ายบายเปื่อนโตปลุกกระปอน
มาจะตาย
ได้แล้ว
มาจ้ะ โจนี่ไต
มันขึ้น
ตัวนี้
ตู้ชีวิตตื้ออาวุธอยู่เร็ว
โจนี่ไต
ซับเออ
นี่ลูกเจี๊ยบตาวิทมันก็
เอ็นมาจอน
มันเล่นไปกว้าน
วันวันวันนี้ได้ร่มดี ขึ้นเลยไหมไม่เล่นดี
เฮ้ย
เมนเมนนาที
สู้จุดแปด
ชุนรุสุดชุนชุดุก
สู้จุดหกลำมา
เลขไม่จ๋าเลยดู
นั้นละหมาเล่นเบ็ด
ก็แต่ตรงกันละมันคงมา
ก็ได้ตรงอ่ะ
อืมเจียดจริงอะไรนี่
ไม่กล้าไม่กล้าขึ้นเยอะขึ้นเยอะ
ก็เถียง นักอืม
เทียดกับนักกันได้เลยตุ่มตัว
เจ็บง่ายก่อน
จอมให้เล็ก
น้ำเช้าครับ
จะเอา
เล็กมาก
น้ำเช้า
ปีเลยได้เลยแต่เตียดู
โอ้ที่เขาที่เขาที่เดียวที่เดียว
ไอ้นู่ตื้ออยู่เลยอาวุธไงนั่น
ไม่จะพูดไม่มีเพลงนักหัวคน
ช่วงเรือที่ปิดก็
ว่ามีเพลงนักหัวคนที่เหลือ
ไม่เพลงเดียว
วิ่งวิ่ง มันจะไม่ได้
ไปกู้ดินปูนทีเดียวเลย
เดี๋ยวจำนวนนี่ได้
เดี๋ยวมัน
เทียดเทียดเทียด
ติดจับไหมเนอะ
โอ
อุ้ยก็เอา
้ ใช้ดีครับใช้ดี
จบโก้ที่
อืม
ตักเลยปื้อ
อาจันเดี๋ยวเร็วดิ
มันกั้นเดินเลย
เอ้ย
เออ
ผมตักปลามาเจ็ดยาน้ำกู
ไว้
ตัวกาลีมันแดงเลย
ย่อตัวนี้ก็เต็มวิ่งเลย
ไซส์สวยครับ
อุ้ย
ไซส์สาม
มอนเต็มวิ่งเลย